โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารราชมังคลาภิเษกได้รับประกาศจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2531 โดยเดิมใช้ชื่อว่าโรงเรียนโนนคูณวิทยาคาร แต่เนื่องจากในปีพุทธศักราช 2531 ตรงกับพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช กระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดให้โรงเรียนที่เปิดในปีนี้ เพิ่มชื่อต่อท้ายโรงเรียนเป็นราชมังคลาภิเษกเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ดังนั้น โรงเรียนจึงได้ชื่อว่า โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารราชมังคลาภิเษกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารราชมังคลาภิเษกตั้งอยู่เลขที่ 147 หมู่ 1 ตำบลโนนคูณ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ทำการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีห้องเรียนทั้งหมด 18 ห้องเรียน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสุทธิพงศ์สุทธิวรารัฐการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวเพชรสุคนยงเพชร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ โรงเรียนของเรามีอาคารเรียน 2 อาคารเรียน อาคารฝึกงาน 2 อาคาร อาคารหอประชุม อาคารโรงอาหาร อาคารโดมสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ มีสนามกีฬา สนามฟุตบอล และศาลาที่นั่งพักผ่อนในเวลาว่างค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักห้องเรียนและสถานที่ต่างๆ กันเลยค่ะ เมื่อน้องๆเดินทางเข้ามาในโรงเรียน น้องๆต้องทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่โรงเรียนของเรา ซึ่งอยู่ประตูทางเข้าด้านขวามือค่ะสำหรับด้านซ้ายจะเป็นโรงจอดรถสำหรับนักเรียนค่ะ ต่อมาอาคารแรกที่จะเจอคืออาคาร 2 เป็นอาคาร 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ประกอบด้วยห้องพยาบาล ห้องลำน้ำเชิญ หรือห้องกลุ่มบริหารทั่วไป ห้องเกียรติยศ ห้องท่านผู้อำนวยการ ห้องบริหารงานบุคคล ห้องบริหารวิชาการ ห้องบริหารงบประมาณและแผนงาน และสุดท้ายห้องสมุดติดแอร์สำหรับน้องๆค้นคว้าหาความรู้ค่ะ ชั้นที่ 2 และ 3 เป็นห้องเรียนวิชาภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ วิชาสังคมศึกษา วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ อาคาร 1 หรืออาคาร 2 ชั้นจะอยู่ด้านหลังถัดจากอาคาร 2 ประกอบไปด้วยห้องสภานักเรียน ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ และร้านค้าสวัสดิการค่ะ ชั้นที่ 2 เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา และห้องพระธาตุแก้งกอย ใช้สำหรับจัดกิจกรรมและจัดประชุมต่างๆ ค่ะ ถัดจากอาคารหนึ่งจะเป็นโรงอาหาร ห้องคหกรรมสำหรับเรียนวิชาการงานอาชีพค่ะ อาคารสุดท้ายอยู่ด้านหลังของโรงเรียนประกอบด้วยห้องเรียนนาฏศิลป์ และห้องเฉลิมพระเกียรติใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ถัดกันจะเป็นคุ้มพอเพียง ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนทุกคนจะได้เข้ามาเรียนรู้ในคาบชุมนุมค่ะ โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารราชมังคลาภิเษกได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้เพศวิถีศึกษา สร้างสรรค์นักเรียนที่มีคุณภาพจากรุ่นสู่รุ่น จนได้รับรางวัลและทุนการศึกษามากมาย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารราชมังคลาภิเษกสวัสดีค่ะ